สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มา วันนี้เรามาส่งมอบรถดัมคันละแสนกว่าบาทกัน125,000เหรอคันนี้อยู่ในชุด3คันน่ะ ที่ไม่มีเอกสารน่ะจำได้ไหมวันนี้เรามาส่งมอบกันครับ พอดียางหน้าไม่ไหวครับนี่ยางหน้ามันโล้นมาก <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนให้พี่น้องเราเปลี่ยนให้ FC ครับยางหน้าไม่ไหวครับนี่เปลี่ยนเอายางหน้าคันนี้จากไอ้คันข้างหลังมาใส่ เดี๋ยวเรามาถามมาสอบถามกันว่า FC เรามาจากไหนตำบลไหนดูเรามากี่ปีแล้วแบบไหนอย่างไรบ้าง แล้ววันนี้แจกเสื้อวินเทจครับ เอาไปเลยคนละ1ตัวนะครับ เสื้อวินเทจเสื้อlimited edition <laughs> สีแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ย ผมกำลังใส่นะวันนี้นะเนี่ยคันนี้เป็นเครื่อง110เกียร์ใหญ่นะครับเฟืองท้ายใหญ่ใหญ่หมดตัวเลยแสนกว่าบาทคันนี้ดูเฟืองท้ายดิดูเฟืองท้ายครับแจ่มว้าวไหมเนี่ยครับล้างขัดสีชวีวันดูคัสซีเนี่ยก็คือรถตอนที่จอดอยู่อะตอนที่จอดอยู่มันก็ยังไม่ทำความสะอาดเนาะคนมาดูก็ว่ามันไม่สวยไม่อะไรต่างๆนานามันก็เรื่องธรรมดาครับเพราะว่ารถมาราคาแสนกว่าบาทแล้วก็ตอนจอดอยู่มันอาจจะยังไม่สวยแต่เราเอามาขัดสีชวีวันมาล้างมาทำเช็คนั่นเช็คนี่สวยเลยนะครับมันก็ดูดีนะครับดั้มขึ้นง่ายลงง่ายเสร็จสับเรียบร้อยดูชุดรอบคันดิครับดูครับเนี่ยถามใครจะกล้าตอบว่าเราราคาแสนกว่าบาทเนี่ยมีอยู่กับผมนี่แหละแสนกว่าบาทขับได้วิ่งได้ใช้งานยาวๆช่วงล่างใหญ่ F Isuzu ดูฝั่งนี้ครับดูชัสซีครับเนี่ยดูครับดูเครื่องครับเครื่องร้อยเห็นไหมครับพวงมาลัย power ด้วยแล้วก็ล็อต3คันก็จะเหลือคันนี้ครับคันฟ้าเนี่ยครับ125,000เหลือร้อย FC มาจับจองเป็นเจ้าของแล้วผมได้มิตซูคันนี้มาขายสัก 79,000 ขายตามสภาพมีเล่มมีชุดโอนบัตรประชาชนขาดใครที่ไม่ซีเรียสอะไรมาเอาไปใช้ 79,000 บาทมาดูนะครับ 79,000 บาทครับขับได้วิ่งฉิวครับขับได้วิ่งได้นะรถอ่ะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมายนะดูภายในดิ 79,000 อ่ะรถอ่ะแล้วดูชัสซีแจ่มว้าวด้วยนะชัสซีอ่ะดูดิ 79,000 อ้าวหาไหนได้ทีนี้แล้วดูพื้นหลังครับแต่ขายตามสภาพนะต้องรับสภาพได้ก่อนนะครับพื้นหลังปูตีนไก่เรียบร้อยนะครับโอ้ยเนี่ยคันนี้ 79,000 นะรถอ่ะเอาดูเสื้อเพลาเดิมครับ แชสซีครับดู ถือว่าโอเคอะราคา 79,000 ครับ ราคา 79,000 นะ ราคา 79,000 คันนี้นะฮะ แล้วก็คันนี้ 125,000 ที่ยังเหลืออยู่อะ 125,000 ครับคันนี้ครับ 125,000 ในล็อต3คันส่วนคันนั้นไปแล้วครับ ก็ FC เราพี่น้องเราที่เข้ามาหาผมแล้วเรามาคุยกันมาเจรจากันมาพูด ว่าแบบนั้นแบบนี้ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ทำอะไรบ้างนี่ช่างอาร์ตก็ขัดล้างก็สวยครับทีนี้ เห็นไหม ขัดออกล้างออกมันก็ดูดีครับรถอะเอาดูภายในนะ จากที่วันนั้น ดูภายในครับเนี่ย มันก็ดูดีครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเนี่ยเบาะก็ไปห่อใหม่หน่อย เพราะว่ารถราคานี้เนาะเข้าใจกันดูหัวครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสที่จะต้องสวยวิ้งแจ่มว้าว มาเอารถแบบนี้ไปใช้ไปวิ่งดินเอาตรงๆเนาะบางคนก็แล้วแต่มุมมองไปวิ่งดินก็เที่ยวละ250เท่ากันกับรถคันละล้านนะครับ เท่ากันเลยนะฮะ แต่ว่าเราก็ใช้ไปตกแต่งไปด้วยมันก็เรื่องธรรมดาครับอันนี้รถคันนี้ นี่ตอนนี้พี่เขากำลังไปกดตังอยู่ นะฮะ FC เราลูกค้าเราไปกดตังดูเดี๋ยวเรามาสอบถาม มาถามกันว่าไปจากไหนอาร์ต ขับหันหน้าออก ขับขึ้นน้ำโชว์หันหน้าออกดิเอาดูรถราคา 125,000 ดู ขายแทบจะวัดทุนออกไปเลยอะ เกียร์มีปัญหาก็ซ่อมเกียร์ให้เรียบร้อยทำเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ เอาดูครับ รถราคา 125,000 เอาดู ดูครับ อาร์ตวนนะแล้วก็ขึ้นน้ำโชว์หน่อย ดูครับพวงมาลัย power ด้วย 125,000 FC ดูครับ 125,000 ครับแต่วันนี้ทำเป็นคลิปปิดการขายนะ เนี่ย ดูครับ เครื่องดีดีผมชอบเครื่องคันนี้ ดูครับแทบจะไม่มีควันเลย ถอยถอยถอย เดี๋ยวหันหน้าออก พ่อออกกล้องวะ บอออกให้ผู้ใดออกให้อ้ายแล้วเนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์อ้ายแล้วเดี๋ยวจะโฉบให้ดูนี่ไม่อยากออกกล้องครับผมบอกว่าพ่อออกกล้องว่าบอ <laughs> ว่าจะถามว่าเมืองกันมาโดนปันไดแล้วกับบ่ตอบให้แน่ แค่เอาสินี่ลูกถาม พ่อสวัสดีครับบังคับให้ออกกล้องครับทีนี้พ่อมึงลูกมาโดนปันไดแล้ว
ว่ามัน2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
เป็น FC นะครับ
เป็น FC มา2 ปีแล้วเดี๋ยววันนี้ให้เสือไปคนละตัวเสืองามๆนี่เสือแบบผมใส่นี่งามบ่
ครับงามงามงาม
งาม มื้อนี้กะวันนั้นพ่อมาเมืองฮอดเขาได้สตาร์ทเครื่องฟังบ่เหรอ
สตาร์ทอยู่ครับ
สตาร์ทอยู่แต่บ่ได้ขับเบิง
แม่น
แล้วก็ข้อน้ำมันหัวนะพ่อเนาะผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็วันนี้เช็คให้พ่ออยู่ไสนี่
อยู่เขาวงครับ
อยู่เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ผมนี่เองวันนี้จะขับกลับครับก็ ถามว่ารถงามบอก็ตอบว่าบ่งามกระดอเนาะพ่อเนาะแต่ว่าราคา125,000นี่เหมาะสมกับราคาบ่ ไอ้นี่ดูจะตอบไหมจะตอบไหม
ครับใส่เบิ่งก่อนแล้วครับเอาเบิ่งมันก็พอใจสิซื้อมันก็งามมันก็สิใช้ได้นั่นล่ะ
เออใส่มังกร เดี๋ยวรู้ เออ มันก็ได้พอใส่ได้อยู่หรอกเนาะพ่อเนาะ
ใส่ไปแล้วก็มีปัญหาก็จังว่ากันไว้
<laughs> โอ้ เอ้าโอเคนี่มาดูนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตถอยเราจะให้ช่างอาร์ตขึ้นดำครับ เออโอเครู้เรื่อง เนี่ย ก็เนี่ยครับขึ้นดำแล้วครับเห็นไหม125,000เนี่ยฝาท้ายเปิดแล้วครับ125,000ครับรถอ่ะ เดี๋ยวรอพี่เขากลับมาเดี๋ยวเรามาสอบถามพี่เขากันว่า เอ๊ะก็เหมือนถามพ่อไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ เอาเดี๋ยวมันก็จบมันจบไปแล้วแหละ เดี๋ยวถ่ายปกเฉยๆเอาดู ดูครับ รถราคา125,000เอาดูครับ FC เราพี่น้องเราดูครับ ดูเครื่องดิ แจ่มขนาดไหนอะ พอใช้ได้อยู่นะ อ่ะแหนบก็เสริมจนปลาเนี้ย นี่ดู ก็ถามว่ารถอยู่กับผมมันสวยปิ๊งไหมมันก็ไม่ได้สวยปิ๊งนะ แต่ราคามันจูงใจนะรถอ่ะ บางครั้งบางทีดังขนาดนั้นอ่ะรถดำขนาดนั้นเห็นไหม เนี่ย ที่จอดไว้แบบนี้ยางมันแบนแล้วก็มาเติมลมเติมอะไร ปรับปรุงมันก็ใช้งานได้ครับรถอ่ะมันก็ใช้งานได้ปกตินะเอาจริงๆนะ เนี่ยอย่างคันนี้เห็นไหม125,000ขายโละขายโละขายโละขายออกเพราะว่ามันเยอะรถเยอะมากนะครับตอนนี้ซื้อเข้าอย่างเดียวเลย อ่ะนี่ดู ปั๊บ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยว อาร์ต เอาไว้แบบนี้แหละ มันสวยดียกขึ้นแบบนี้สวยดีเอ้าโอเค ก็ เดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เขากันว่าอะไรยังไงนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะจากไล่ระบบเสร็จแล้วครับ ลองดำลองอะไรเสร็จแล้ว เอาหมอนออกแล้วครับ เมื่อกี้ สายเบรกมันเหมือนจะรั่วก็เลยเปลี่ยนให้พี่เขานะครับนี่ จะลองใหม่ครับทีนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวถามพี่ก่อน ไอ้เครื่องดีปะ เครื่องดีปะ
ดีครับดี
เครื่องดีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเครื่องดี อ่ะเดินหน้าเลย พลิกแล้วเว้ยถอย เห็นไหม เนี่ย โอเค เอ้า สายเข้า
มันก็อยู่
เตรียมส่งเรียบร้อยครับทีนี้ มันเป็นไหน มันต้องย่ำ อ่ะ ไล่ลมใหม่ครับ ไล่ลมใหม่อีกครั้งหนึ่ง อีกนิดเดียว เรียบร้อยแล้วครับ จะเดินทางละ ก็กระติกน้ำมียัง จักละ เขาสงสัยเขานั่นเอาไปรถ <laughs> อ่ะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ ร่ำรวย ร่ำรวย เดินทางปลอดภัยเด้อ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ผมก็ส่งค่าน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันให้พี่เขาไปอีก 1,000 นะครับ ลดพิเศษให้กันไปอีก อ่ะ ไปแล้วครับ อ้าว เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะทีนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเคย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากมาก ครับ บ๊ายบาย โอ้ วิ่งจวดขนาด